สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ที่ สำนักปู่แมวเนาะครับ นักแสวงโชคมาหลายครับท่านผู้ชม นักแสวงโชคมาหลายครับมาหาตัวเลขเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ รถติดยาวเลยครับผมมาแต่กรุงเทพก็มีครับ หาหม่องจอดยากครับ ไปจอดในป่าก็เต็มเลยครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาเข้าไปข้างในครับ ว่าปู่ของเฮานี่ เด็ดๆงวดวันที่สิบหกนี่สิให้ตัวใดเนาะครับเนาะ เงาข้างในครับ มาหลายครับมาหลาย เข้ามาหลายงวดแล้วครับ เอฟ ซี เข้ามาเป็นสิบสิบงวดแล้วครับท่านผู้ชมถูกทั้งปีครับ บ่ว่าแต่สิบงวดครับถูกทั้งปีครับ คุณเบิ่งแต่รถครับ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงหูยินข่าวกับทีมงาน บ่รอช้าเนาะครับเนาะ มาสวยแน่ครับ เพราะว่าปู่เพิ่นบวงสรวงสามโมงเช้าครับตอนนี้ก็สองโมงกว่าครับ ขอบคุณครับ แน่นครับแน่นคนแน่น บ่าวแอมจอดรถอยู่ทางพูนไกลๆพุ่นครับ รวยยกช่องรวยยกช่องเนาะครับเนาะงวดนี้รวยยกช่องครับ เดี๋ยวลบรถก่อนครับ เด็ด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 ครับ ถูกทุกงวดถูกทุกงวดเนาะครับเนาะ ต้น มาขายของครับ มองจอดมอไซค์ทั้งคุณครับ ทั้งคุณครับรถจอดอยู่ทั้งคุณคุณ ยาวๆคุณครับคุณ นะครับเนาะ บ้านพะเนาครับ เอฟ ซี อยู่บ้านพะเนา อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ ผลไม้หลากไม้ก็มีครับที่ ลำไย แก้วมังกรที่ทั่วดิน อันนี้เอาบรรยากาศรอบๆวัด ครับวัดบ้านพะเนาเนาะครับเนาะโอ้ยพี่ ทั่วดินทั่วดิน ในโชคไงน้ำอาจารย์เพิ่นบ่ล่ะครับพี่
มาซุเทื่อแต่ว่าบ่เคยเข้าไปทางในอยู่ทางนอก
บ่ได้เข้าไปทางในอยู่
ครับ
อ่ะ บ่ได้เล่น บ่เล่นเลข <laughs> ลอตเตอรี่ครับขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะนี่บ่เล่นก็บ่เป็นหยังครับ อืม ครับผมครับผมครับผมพี่ขนมครกขนมครกครับผม เออถูก ขนมครก เจ๊ตัง สวัสดีครับ ครับผมเจ๊ตังคนภูไทยครับ ทีมงานเนี่ยครับผม อันนี้เอาบรรยากาศรอบๆมาให้เบิ่งได้ครับนี่ เอฟ ซี บรรยากาศรอบๆได้ครับนี่ อาจารย์เป็นแม่นครับ มีหอดพระ ขายพระขายลำไยครับ ผมมาตั้งปีเนาะครับเนาะ อืม พูนรถแห่ก็มีคุณครับ ทางคุณ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทั้งทีครับ มาหลายมาหลาย แม่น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 งวดนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวแอมเราทงไว้เลยครับ เอฟ ซี เพื่อที่จะบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆเนาะครับเนาะ งวดนี้สิเป็นตัวใด ยูทูบเบอร์ก็มาหลายคือกันครับ นี่ นั่งถ่าอาจารย์เบิ่นครับเอาข้าวมากินน้ำ นะครับเนาะสวัสดีครับ ครับผมมันหมานครับงวดนี้ <laughs> ครับที่เด็ดที่เด็ดครับผม ที่เด็ด บ่าวแอมเลาะทุ่งครับ ช่อง YouTube บ่าวแอมเลาะทุ่งครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับครับผม หรือว่าสิเป็นทางเพจก็ได้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งครับเพจบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะ ถูก นั่นเดี๋ยวไปข้างในครับผม นี่ ครับผมยูทูบเบอร์มาหลายครับ ครับผม รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เนาะครับเนาะ
บ่ต้องไปเล่นหม้องอื่น
พูนครับอยู่ข้างบนพุ่นครับพุ่น
เลขอยู่นี่มันบ่ได้ให้หลายโตล่างกับบนเท่านั้นนะ
พุ่น ในล่างกับบน
ผู้ใดมันสิดังมาไสก็บ่สนใจดอก
อืม
ปล่อยอย่างเดียวมื้อนี้
ครับผม อันนี้เป็นเงินครับ สบู่ สบู่ สบู่หน้าขาวตัวแม่ค้ากับขาวตัวครับ
ของสุดใจค่ะแบรนด์
หืม
สุดใจอุดหนุนได้ค่ะ ของสุดใจ
เป็นของหยังก่อนครับ
ของ ของของลูกสุดใจค่ะอาบอใช่คิวหยวกค่ะ
สบู่ผิวหยวก อืม
แบรนด์แบรนด์ของสุดใจเองค่ะสามก้อน
โอ้แบน
สามก้อนร้อยค่ะในงาน
สามกล่องร้อย
ใช่ค่ะ
อ้าวครับ เอฟซี
สนใจ add ไลน์เราไปก็ได้ค่ะแม่
นี่อ้าว add ไลน์ลงไปเลยครับคันธาคำมาเบิงข้างนอกเพิ่นเนาะครับนี่ น้องสาวขายสบู่ดีหลายครับผมท่านผู้ชมเนาะ เออ ทางคุณครับ เข้าไปอยากยากแน่เนาะครับเนาะ นั่นดิ นั่งถ่าเป็นแถวอยู่ครับพุ่นน่ะ เดี๋ยวเข้ามาทางพี่ก่อนครับ ทางพุ่นก็มี ครับเนาะ ห้ามร่างทรงเพิ่นว่า นั่นอิหยังเนาะบาดนี้แตกแล้ว
ลูกหลานอยู่แถวนี้ละจ้า
บ่ครับอืม
ลูกผู้ใด
อืม
ไปไปบอกมันเขาไปบอกมัน
ครับผม
แล้วแต่จะใส่
ยูทูบเบอร์มาหลาย สาธุสาธุสาธุขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับ งวดวันที่สิบหกนี้เนาะครับเนาะพุ่น กราบพระกราบพระให้มันมาน อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีคร
ครับครับสวัสดีคัรับ
บ อันนี้ผู้เพิ่นมีโชคใหญ่เนาะครับเนาะ
อีกอีกผู้หนึ่งเด้ออีกผู้หนึ่งเด้อน้องชายเออ
อีกผู้หนึงบ่ครับบ่แม่นพี่บ่ครับ
บ่น้องชาย
โอ้น้องชายครับผม
น้องชาย เสียเล่นะอันนี้ผมเป็นอ้ายเพิ่น
โอ้เสียเล่ โอ้เป็นอ้ายเพิ่น
บางคนก็สิว่าแต่แม่นบ่แม่นได้คือกัน
โอ้หน้าคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ซื้อรถมาถวายเพิ่นไล่ได้โชคใหญ่
ครับ ครับผม
อืมได้หลักล้านอยู่บ่ครับ
เราก็เลขมันตรงกันนะครับ ไอ้นั่นมันตรงกันนำ
โอ้ได้หลักล้านอยู่บ่ครับนี่
ฮะ รถรถตู้กับ
อันว่าเห็นข่าวว่าซื้อ
รถตู้กับจักล้านนะครับล้านเจ็ดล้านแปด
โอ้ซื้อรถตู้ใหม่อีก
ครับ
ป๊าดโธ่
นั่นนั่นนั่นไปสัมภาษณ์เพื่อนนั่นนั่น
ถึงต้นได้ซื้อรถตู้ใหม่เลยครับ
นั่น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 
สวัสดีครับเสียเล่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่พี่เจ้าของเพิ่นครับ เสียเล่นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี่ผู้เพิ่นมีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี ซื้อรถถวายเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับผมอุ้ยสุดยอดสุดยอดครับ
รถคันนี้ครับมันบ่ได้ป้ายแดงแต่ว่า เออให้ ถูก
ครับผม
หลายสอง
เสียเล่
ทะเบียนรถคันนั้นแม่นบ่คะ
ควันนี้เขาดีครับ ออกแปดงวดแล้วครับ
โอ้แปดงวดแล้วอืม
ครับ หวยลาวออกสองอาทิตย์เต็มเต็มๆครับ
ครับ
ก็ไปก็มาอยู่นี่แหละ
ครับ
หวยไทยก็ออกสี่หกนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
สี่หกมาหัน
ก่อนวันที่สี่หกงวดที่แล้วครับ ผมซื้อก่อนงวดหนึ่งผม
แมนครับแมนครับ
ตัวนี้ผมถูกสองหมื่น
รถคำรถคูณเสียเพิ่นครับอู้สาธุสาธุ
ค่ะ แล้วทะเบียนรถ
อืม ทะเบียนรถตู้คันใหม่ล่ะครับบัดนี้ทะเบียนนะครับโอ้เพิ่นมาจอดที่นั่น
โอ้ สามแปดสามครับ
ห้าสามแปดสาม ห้าสาม ครับเอาขอให้มีโชคใหญ่กับเสี่ย ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับให้เสี่ยเพิ่นไปไหว้ปู่ก่อนครับท่านผู้ชม ห้าสามแปดสามเด้อครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับ ห้าสามแปดสามห้าสามแปดสามขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับทีมงานเพิ่นหลาย ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทงขึ้นมาทางนี้ก่อน ปึ๊บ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  บ่าวที่สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับสวัสดีครับบ่าวศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ
ยังได้จะกล้าข้ามทินมาอยู่
้ <laughs> มาหาบ่าวที่ครับบ่าวศักดิ์นี่แหละครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อบ่าวแอมเลาะทุ่งครับผม
เอาคือบ่เอาอ่าพอเทืองมานะ
พอเที่ยงเพิ่นติดภารกิจครับก็เลยบ่ได้มา ครับ นี่แหละครับนี่นี่พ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 ี่ บ่าวที่ครับกับบ่าวศักดิ์มาครับเนาะ ผู้เพิ่น มาถ่ายทำอยู่นี่ นานแล้วครับ ทีมงานเดียวกันครับก็ต้องขออนุญาตเพิ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับผมส่วนตัวเลขรถตู้ครับเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ รวยๆครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิพาไปส่องเบิ่งทะเบียนรถตู้ครับ ทะเบียนรถตู้เนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นมีโชค เพิ่นซื้อรถตู้คันใหม่ครับ ทะเบียนทะเบียนทะเบียนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาทางพี่ครับ มาทางพี่ก่อนครับ ปึ๊บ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 นี่เป็นถูก ปึ๊บ ปึ๊บรถตู้อยู่ทางพุ่นครับ พุ่นเนาะครับเนาะ คนร้ายครับหาทางไปยาก <laughs> นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลัดมาทางพี่ก่อน ทะเบียนรถตู้ใหม่เนาะครับต้องซื้อมาล้านกว่าบาทเพิ่นว่าครับล้านแปด ล้านแปดล้านแปดครับ ปั๊บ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  เสี่ยเล่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พี่นั่นพี่ละ ป๊าดถูกคืองามคือหรูหราแท้ ป๊าดถูก มีโชคใหญ่ครับ นี่ได้รถคันใหม่ พี่คุณนายเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ ป๊าดแต่คือรถตู้คืองามแท้เนาะเพิ่น เพิ่นมีโชคนะครับเนาะ นี่ครับทะเบียนรถครับทะเบียนรถคันนี้ ครับผม มีโชคใหญ่ครับ ซื้อเงินสดครับ เอฟ ซี ป้ายแดงเพื่อ สามห้าสามแปด สามห้าสามแปดนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี ยานเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ